สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในห้องเรียน ห้องเรียนของเรานี่ เป็นห้องแอร์นะครับ ช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด สุดยอด อันนี้คือคลิปที่ถ่ายกันเมื่อวาน คือบอกตรงครับแบบ เดี๋ยวค่อยไปชมตอนต่อไป อะไรนะ ถามไม่อันนี้ก็คุณครูครับคุณนุ่น นี่ถ้าทำแบบเนี้ยทำแบบ YouTube เนี่ยกูลง YouTube กันไว้ ห้องเรียนของเราห้องเรียนก็มีแอร์5ตัว4ตัวดิ สุดยอดครับหรูจัดแอร์เก่าแก่ นั่นครับทีมงานตัดต่อคอมครับวิชาคอม สุดยอดคุยดังไม่ได้ครับเพราะว่ามันเรียนกันอยู่นะอู่นะ อันนี้ชื่ออู่ครับ เป็น ตัวเอเลี่ยน
เป็นต่อเล่นไลน์มานี่เลยเป็นต่อ
อันนี้ก็ teacher นุ่นครับ
เป็นต่อมาหาอาจารย์ค่ะ
teacher นุ่น
มาเป็นต่อไปเอาสมุดเพื่อนที่อยู่กับโต๊ะอาจารย์นะคะ
เป็นต่อนี่โดนใช้แล้วครับ ไม่ยอมครับไม่ยอมทำงานนะคนนี้
อะไรมึงถ่ายทำไมเนี่ย
ลง YouTube เหมือนเดิม อ้าวพังพินาศครับ อะไร ทำอะไร โกงข้อสอบปะเนี่ย ไอ้อามทำอะไรอ่ะ วัตพลครับวัตพล
ค่ะ แล้วอย่าลืมไปเขียนสถิติหน้าห้องด้วยนะคะ ฝากบอกเป็นต่อด้วยนะสัจลักษณ์
นู่นมาแล้ว บอกว่าอะไรครับ
เขียนสถิติหน้าห้องค่ะเปลี่ยนวันที่อะไรให้เรียบร้อยด้วยทั้งเป็นต่อและสัจลักษณ์
อ๋อ ครับผม อื้อหือ
แจกเพื่อนเลยค่ะ